Close to you. ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ จาก ทุกทั่วทุกภูมิภาคนะครับของประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเดินเล่นที่ ชายทะเล นะครับปากน้ำปราณ วันเสาร์ที่ 19 เมษายนนะครับโอ้โหบรรยากาศตลาดถนนคนถนนอาหารกลางคืนริมชายทะเลเนี่ยถามแม่ค้าเขาดูบอกมีทุกวันเลยแล้วก็คนเยอะมากฝั่งนี้รถจอดกันเต็มไปหมดเลยแล้วซีกนี้จะมีถนนมีอาหารขายนะเป็นรถเข็นมีหลายเจ้านี่ซีกนี้ก็รถจอดกันนี่รถมากันเต็มเลยผมไม่น่าเชื่อว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย โอ้โห ครับผมพักตรงนู้นไปประมาณ300 เมตรนะ อาหารก็เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะซีกนี้จะมี นี่ มีไอศครีม นะเป็นโบเนี่ยเป็นโคนใส่นะลูกค้าก็เยอะเลยมีหลายแบบ นี่ เอาของเราอะไรสั่งเขา สั่งกันแล้วเนี่ยนะ
วานิลา
เออ กาแฟมีไหม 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 ไม่มีนะเอาวันนี้แหละ โอ้ยน่ากินนะเป็นไง อร่อยนะหวานหวาน <laughs> ดีเลยไหน นี่ ชิมไอศครีมนี่ก่อนโอ้ยสวยน่ากินไหนมาดูสิ เดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามีอะไรขายบ้างป่ะ อันนี้เนื้อย่างโคขุน นะ เนื้อย่างโคขุน ไม้ละ15 บาทเนี่ยโอ้ดูน่ากินนะ นี่ดูย่างกัน มีข้าวเหนียวให้ด้วย เจ้านี้ ละเมอยำนะร้านนี้ละเมอยำ สุดยอดเลยเนี่ยโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เวลาคนซื้อนี่ก็ซื้อร้านละนิดร้านละหน่อยนะไม่งั้นกินไม่ไหวเยอะเนี่ยมีราคาบอกหมดเลยนะ เนี่ย ไปเราไปดูตรงอื่นต่อ อันนี้ก็มีน้ำบริการใครเดินหิวก็มีน้ำ แต่ไอติม ไอติมที่นี่หวานนะ
เอาไอ้นี่มาไอ้นี่เอามา
อ่ะจับไปนี่ไว้ก่อนนะ นี่ของเล่นก็มี นะ อุ้ย นะนี่ก็มีของเล่นเด็กขาย ว่างๆก็มาเดินเที่ยวนะที่พักก็ราคาไม่แพง อันนี้เครปสามรส แมลงทอด แมลงทอดหอมกลุ่นเลย อร่อยด้วยเนี่ยแม่ค้าใจดีนะ ยำมะม่วง มีน้ำน่ากินนะลูกค้าเยอะ อันนี้ก็มี นี่ ซูชินะ10 ชิ้น 10 ชิ้นแถม1 ชิ้นนะเนี่ย ซูชิ นี่ผลไม้ หอยนางรมสดๆเลยแกะกันนะ อ๋อหอยแมงภู่ด้วยนะ หอยแมงภู่อาหารทะเลที่นี่จะสดมาก หมูกรอบ หมูกรอบกะเพราพริกแห้ง เนี่ย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ยเห็นไหม หมูกรอบ โอ้สวยมากเลยเนี่ย ทั้งคนขายคนขายคนขายสวยหมูกรอบ น่ากินนะคนขายน่ารักขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ นะอาหารทะเลนะแล้วก็มีปูอัดเบคอนไส้กรอก เดินน้ำลายไหลวันนี้ห่อหมก ตอนนี้ห่อหมก โอ้ขายไม่ทันเลยเนี่ยลูกค้ารอคิวยาวเลย อันนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดาก็เป็นน้ำผลไม้นะน้ำ นะลูกรอซื้อกันเต็มเลย ย่าง อันนี้ซูชิ นะซูชิทำสวยเลยไหม ซูชิ
อะไร ใช่
ข้าวไข่เจียวอาหารตามสั่ง เยอะเลย นะใครหิวมาเที่ยวก็เนี่ยใส่อ่ะ สวย ผลไม้มะม่วงสับปะรดแล้วก็มะพร้าวอ่อน คนขายน่ารักเลยเนี่ย ครับ ข้าวเหนียวหมู
สะดวกแล้วกลับมาทาน
กล่องละ25 บาทนะ40 บาทโอ้ไม่แพงเลยเนี่ยไม่แพงเลย
สะดวกแล้วกลับมาทานสดๆนะคะ
อันนี้น้ำใครเดินคอแห้งก็มาดื่มน้ำกันนะ มาซีกนี้
แล้วตรงนู้นเดินไปเอาใช่ไหมยัง
โอ้ตัวนี้ยำ นะยำมากเลยนะยำไข่แมงดา
ไม่รอท็อปเหรอ
ยำวุ้นเส้นยำประกอบยำรวมมิตรเยอะ นี่ปูงามๆนี่แมงดาเห็นไหม
ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ถุง
สวยมาก นี่กุ้งสด อันนี้คอหมูย่าง นี่คอหมูย่าง
ขอไฟมา ลูกค้าสั่ง400เอาไส้มา200
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาทอดค่ะ
ครับไข่เสียบไม้โคตรอิ่มนะชื่อเขาเขียนไว้ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยขายดี อันนี้ขนม
เนื้อย่างไหมคะ
โอ้เนื้อย่างเนื้อย่างนี่เนื้อย่าง
เนื้อย่างโคขุนเลยจ้า
เนื้อย่างโคขุนเนี่ยแล้วก็ให้ความรู้หมดเลยว่าส่วนไหนของโค นะชื่ออะไรบ้างนะ มีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วก็มีข้าวเหนียว
เนื้อย่างไหมคะ
เนี่ยใส่ถุงเรียบร้อยเลย อันนี้ผลไม้เยลลี่ผลไม้ นี่ดูที่ท้องแซลมอน เนี่ยท้องปลาแซลมอนแล้วมาทอดอ่ะ ลูกชิ้นปิ้งทอดยาก นี่ไอติมกะทิสด
วิ่งไล่ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย เดินไปก่อนนะ
ไอติมตาลสามต้น ส้มตำใบเฟิร์น โอ้โหตรงนี้ ส้มตำใบเฟิร์นนี่ลูกค้าคิวยาวเลยนะ โอ้โหนี่มาเป็นแถวเลย หมึกสด หมึกสดนะ นี่20 บาท4 3 ไม้100นะ นี่หมึกย่างสวยๆเลยเนี่ยไหมเนี่ย หนวดสวยงอมงามเลยเนี่ย อันนี้ก็ปลา
ดูก่อนได้จ้า
ไข่แมงดานะพี่ยำไข่แมงดาเนี่ย เขาแกะแล้วไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปปรุงกินได้เลย แล้วก็จะมี
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
หอยนางรมอีก โอ้โหลูกนี่ลูกตัวใหญ่เนี่ย150 บาทเอง หอยนางรมสุราษฎร์ด้วยตัวใหญ่ โอ้นี่ไข่ปู อันนี้ ซี่โครงหมูบาร์บีคิว โอ้ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นเนี้ยชิ้นใหญ่น่ากินนะ นะ ซี่โครงหมูบาร์บีคิว อันนี้ก็ บังเบอร์เกอร์ นะ บังเบอร์เกอร์คือขนมปังเอามาทำเป็นเบอร์เกอร์เนี่ยใส่ ผักใส่ เนื้อหมู เอ้ยใส่เนื้อสัตว์ต่างๆนะอันนี้มีกุ้งใส่ไก่ใส่ไก่อันนี้ครึ่งตัวก็ตักได้ ดูไก่ กาแฟ หมูกรอบกะเพราไข่ดาว โอ้เยอะแยะเลยน่ากินทั้งนั้นเลย หมูกรอบ
มาค่ะรีบไปได้ไหม แม่ค้าบอก
นี่กุ้งเผา เห็นไหม กุ้งเผา
เป็นเลือกได้นะคะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ครึ่งกิโล290 บาท
อ๋อนี่
ถ้า1 กิโล 500
อ๋อนี่อ๋อนี่ก็คือครึ่งกิโลแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ตัวใหญ่เห็นไหมน่ากินเลยเนี่ย กุ้งเป็นนะครับ เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวใหญ่ เนี่ยกำลังย่างอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใครจะซื้อกุ้งก็มาเลือกตรงนี้ได้แล้วให้เขาย่างก็ ราคาก็คิดตามน้ำหนักนะ เนี่ยพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยโอ้โหกุ้งยังเป็นอยู่เลยอ่ะ อันนี้มีเฟรนช์ฟรายราดชีส เฟรนช์ฟรายราดชีส โอ้ใครอยากกินอะไรปลาหมึก ปลาหมึกช็อต หมึกช็อต หมึกช็อตซาซิมิเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเห็นนะ พอเห็นปุ๊บเนี่ย เราทำไงเอ่ยเขาก็หยิบมา เป็นๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
แล้วก็เราก็
เอามาแล่เอาแล้วก็จะขายเป็นซาซิมิแล้วก็หมึกช็อตหมด
ห่อแร่แล้วก็จิ้มจิ้มน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อตัวใสๆเนี่ย
กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จะกินตัวไหนก็บอกแล้วก็ตัก แล้วขายยังไงตัวละเท่าไหร่
ถ้าเป็นหมึกช็อตตัวละ100ครับแต่ถ้าเป็นซาซิมิตัว150
ตัวละ100 อ๋อหมึกช็อตหมายถึงเอา
กินทั้งตัวเลย
นี่เลยเหมือน
ใช่ครับกินไม่เป็นเราจะเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้ให้
ก็ อ๋อยังเป็นอยู่เลยนะ
แล้วก็ ตักแล้วก็ใส่
อ๋อ แบบที่ว่าขึ้นจากน้ำในทะเลก็กินเลยนะตัวใสเลยเนี่ยหมึกช็อตหมึกช็อต
ใช่
นี่เป็นอาหารที่แปลกนะแล้วก็ปลาหมึกสดๆกินในทะเลกินไปเนี้ยมันจะหวาน นะหวาน อันนี้มาก็ ไก่ไอ้หมูเฮ้ย หมูพวงหมูพวงนะที่เขาเรียกหมูพวงคือเอามาเป็นชิ้นตากแห้งแล้วทำเป็นพวง ก็ นี่ก็ผู้คนนะมาเดินเล่นกัน เยอะจริงนะตรงเนี้ยมีทุกวัน ถามแม่ค้าดูแล้วก็บอกมีทุกวันดูที่รถเต็มไปหมดเลย เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยปากน้ำปราณเนี่ย แสดงว่าต้องมีอะไรดีแน่เลย โอ้ ยำนะยำนี่ลูกค้าคิวยาวเลยนะยำเจ้าเนี้ย แซลมอน อาหารอร่อยเนี่ยแสดงว่า ฝีมือเนี่ยฝีมือ คิวยาวเลย ร้านนี้คนเยอะ อันนี้ไก่ย่างไก่ย่างแล้วก็ปลาเผา นะ เนี่ย เดี๋ยวพอมืดๆเขาก็ขายกันหมดละเพราะว่าลูกคนเยอะ อันนี้ แซลมอนแร่แซลมอนแร่
ใช่
แซลมอนแร่ใช่ไหม แซลมอนแร่
สวัสดีครับ
ฝีมืออะไรไหม โอ้โหแร่ดูสิเนี่ย เห็นแร่ก็น่ากินแล้วเนี่ยแล้วพอแร่มาอยู่ในกล่องยิ่งน่ากินใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวขายหมดแล้วเนี่ย โทษทีโทษทีโทษครับ
ระวังไส้ กุ้งกับหอยแครงไปแล้ว กินอะไรอ่ะ
ก็ร้านค้าเนี่ยนี้ก็จะเป็นร้อยบ้านนี่น้ำส้มนะใครเดินผ่านมาคอแห้งๆก็ ดื่มน้ำส้ม อันนี้เป็นไฟ เป็นไฟแล้วก็มีไข่นกกระทา เยอะจริงๆ อันนี้ก็เรียกว่าจับหลัก จับหลักปลาจับไม้นะคือเนี่ยเอามาเอาเนี่ย
ต้องต่อคิวครับติดคิวครับ
มาผูกกับไม้
สั่งไว้ครับต้องสั่งไว้
คิวยาวเลยเนี่ยแสดงว่ารสชาติ
คิวยาว
อร่อยเนี่ยไม้ละ10 บาท
มาแล้วสิ
โอ้จับหลักเนี่ยมันเหมือนแจงรอนหนองมนนะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยเนี่ยแต่ว่า
แต่ว่าสูตรไม่เหมือนกัน ท้องที่ก็มันคนละอย่าง
สูตร ใช่ใช่แต่ว่าชื่อก็เปลี่ยนไปแต่ว่าสูตรก็ต่างกันอีก
ที่นี่เรียกปลาจับไม้ครับ
แต่
ปลาจับไม้
ที่เนี่ย
ที่เรียกว่าปลาจับไม้
ปลาจับไม้ นะปลาจับไม้
ถ้าหนองมนก็
เนี่ย หนองมน
แจงรอน
ชื่อโบราณแล้ว
ครับครับนี่เป็นของ
จังหวัดมันเป็นชื่อสมัยใหม่ที่
พื้นเมืองเลยใช่ไหม
ก็
มันแปลกนะ โอ้แต่คิวยาวมากเลยเนี่ย <laughs> เฮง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 
คิวยาวครับ
อันนี้ปลาหมึกไอ้กุ้งนะกุ้งเผา เนี่ยก็180 บาทนะ180นี่ดูนี่ก่อนจะเผาเนี่ย โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่อะไรรู้ไหมฝาละ10 บาทหอยเชลล์เนี่ย10 บาท อันนี้ก็ ขนมโตเกียวนะ โอ้ตรงนี้ยังมีอีกนี่อันนี้ มันญี่ปุ่นเผานี่หัวละ30 บาทเนี่ยหวาน เนี่ยหวานมากเลยเนี่ยเอาไหม
พี่จะกินให้หมดนะ
โอ้ยทีนี้
หวานจะลบมาแล้วอ่ะ
หอยทอดหอยทอดหอยทอด
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
หอยทอดหอยทอด เก่ง โอ้ลูกค้าเยอะเลย อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น นะทำไม่ทันเหมือนกัน ทำไม่ทันเหมือนกันในลูกค้าเต็มเลย วันนี้มา ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องกล่องละ30 บาทนะมาอุดหนุนกันได้เลย โอ้วันนี้ กาญจนาไก่ย่างแดงนะไก่ย่างแดง นะ ก็ ย่างแดง
มาแล้วมันไม่เข้า
นะครับตรงนี้จะมืดสักหน่อยหนึ่ง ไฟดับนะเดี๋ยวก็ไฟมาละนะแต่ว่าโอ้ยปลาหมึกเยอะ นะสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ไข่หมึก
ขอโทษนะครับ
อันนี้หมึก โอ้ไฟดับละครับเครื่องปั่นไฟมาละ ปลาหมึกตัวเริ่มเลยเนี่ยโอ้ โห ตัวใหญ่ โอ้อันนี้ ทะเลทอดนะพอดีไฟดับนะตรงนี้ มาตรงนี้ อันนี้ ปูทอดนะ อันนี้มีก็พวก ของแซ่บนะ ทะเลดองโอ้นี่ไงทะเลดองทุกอย่างดองเนี่ยแซ่บหมดเลยเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ยขายดีเนี่ย เนี่ยก็มารวมกันอยู่ในถ้วยแล้วมัน นี่ ราคานี้นะ ม้วนซีอิ๊วนี่130นี่ถูกมากนะถูกแล้วนี่มีแซลมอนนี่130 บาท
ซาซิมิ
ซาซิมิ โอ้ร้านนี้ถูกนะมาอุดหนุนกันเนี่ยคนขายตัวเล็กๆสวยเนี่ยรูปเนี่ย ดองแซ่บนะ อันนี้หมึกไข่ทอดแล้วก็หอมไข่ หอมไข่
ไข่หมึก
ไข่หมึก นะไข่หมึกสวยๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขนมเนยกรอบ เดี๋ยวเขาจะรีดไปเห็นไหม
ขนมเนย
แล้วก็รีดมา มีของแปลกๆให้กิน เอาแล้วนี่ก็ของทะเลนะ เนี่ยปิ้งย่าง นะ10 บาททั้งนั้นเลยไม้ละ10 บาทปิ้งย่าง อันนี้นี่ไฮไลท์ก็คือกุ้งเผา นะกุ้งเผา เนี่ยกล่องละ160 บาท นะตัวสวยใช่ นะแล้วก็จะมีหอยแมงภู่อีกนะ เนี่ยสวยเนี่ยแล้วหอย แครงนะ ของทะเลที่นี่รับประกันได้เลยนะสดๆทั้งนั้น
ได้เก็บเงินเก็บ
อันนี้ก็ ลูกชิ้นนะลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ปลาเผาปลาเผาปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิลครับ
ปลานิลโอ้โหปลานิลอย่างมันเลยนะเนี่ยเหลือ2 ตัวแล้วใครจะอุดหนุนก็รีบมานะ
ขอบคุณครับ
โอ้บรรยากาศ นะว่างๆก็มาพักผ่อนแล้วเดินเที่ยวนะ เช่า ที่พักใกล้ๆเนี่ยแล้วก็เดินเล่นตอนเย็นๆซื้ออาหารเดินชมแล้วก็ กินไปพอถึงที่พักก็อิ่มพอดีนะอาหารก็ย่อยนี่เมื่อกี้ซื้อ มะม่วงกับ ชมพู่ไปนะอันนี้
สตรอเบอรี่
เอาอันนี้เฟรนช์ฟรายนะไก่สติ๊กคิวยาวเลย นะนี่ก็ขายดีเนี่ยขายดี นะเราก็อันนี้นี่ของดองทั้งต่าง ของดองนะ ไฟหลีนิดนึงนะ อันนี้คือ
เดี๋ยวซื้อแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เราซื้อร้านนี้นี่นะอุดหนุนร้านนี้ไปแล้วเฮงๆขายดีนะขายดีนะ อันนี้ก็บัวลอยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะไฮไลท์ ที่มีขายมาเอามาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ชายทะเล ปากน้ำปราณบุรีนะที่พักสองฝั่งขวานี่ที่พักหมดเลยฝั่งซ้ายก็เป็นทะเลนะมาพักแล้วก็เดินเล่นเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาสามารถที่จะ ไปกลับกรุงเทพได้ ไม่ไกลนักนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะ พามาเดินเที่ยวตอนเย็นๆความจริงแล้วผมไม่ได้เตรียมตัวจะมา นำเสนอให้ท่านดูหรอกครับแต่ว่ามาดูแล้วมันมีอะไรดีๆให้ท่านได้ชมนะลองมาแวะมาเที่ยวแล้วมาเดินเล่นมาซื้อของกินกันนะครับผมก็ได้เมื่อกี้ก็ได้อะไรนะ ผลไม้มีฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ มีชมพู่กับ
มะม่วงชมพู่
มะม่วงมันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ